ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนเจริญประเทศ8
ชื่อร้านชื่อว่า
ทับทิมกรอบเจ๊อ้วน
ทับทิมกรอบเชอ้วนเสียงแผ่ว
<laughs> เสียงแผ่วมาก เพราะว่าไม่มีแรงแล้ว
เสียงที่แผ่วเบา มันจะเบาจะเบา นี่ไงใช่ไหมครับพี่อ้อม
ท่าทางหน้าตาขยันมาก ฮะ กินป่ะ จะกินป่ะ
เฮ้ย
จะเอาป่ะ
ไม่เอาพี่
สนป่ะแหมเขาชื่อร้านทับทิมกรอบเจ๊อ้วน
เอาอีกแล้ว
อ่ะกินข้าวซอย ต่อทับทิมกรอบ
ครับ
เอาครบแล้วนะวันนี้
อร่อยจริงอันเนี้ย
ฮะ
อร่อยจริงครับพี่อ้อม
อร่อยใช่ไหม เหมือนกะทิเขาอะมันไม่ใช่กะทิป่ะมันเหมือนนมสดไปพี่อาร์ตว่า นี่คือมะพร้าวอ่อนไง มาไม่เคยผิดหวังอะ
ยิ่งมากับพี่อ้อมเลยต้อง เคลียร์ท้องเลยอ่ะ
นี่มันกะทิหรือนมสดพี่
แต่มันหวานพอดีมากเลยอ่ะ
มันไม่หวานจ้ามันกะทิหรือนมสดวะ เอาไปถามเขาดิกะทิทอดอะไร ไปชมมาบอกครั้งแรกที่ได้กินเขาคงดีใจ
พี่ครับพี่อ้อมเขาอยากทราบว่า กะทิที่พี่ทำเนี่ยคือกะทิอะไรฮะเพราะมัน
เป็นกะทิสดค่ะ
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
มันจะแบบ หวานๆพอดีพอดี
ตกลงเจ๊
ค่ะ
กะทิสดทำเองมาฮะหรือว่า
อ้วนคือเสื้อเขียว
เป็นกะทิที่เจ้าประจำแต่ว่าเอามาปรุง
อ๋อมาปรุงในสูตรของพี่อีก
ต้องมาปรุงค่ะค่ะใช่ค่ะ
แต่เราไม่บอกกันนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวจะไม่เด็ดที่สุดในที่นี่ ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเก็บตังค์ครับ
ค่ะ
พี่คือเจ๊อ้วน
ไม่ใช่ค่ะ
นั่น
อ้าว
อันนี้เป็นรุ่นสองแล้วค่ะ
รุ่นสอง
เอารุ่นสอง
ค่ะ
ลูกเจ๊อ้วนเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห อ้อมมาบ่อยมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วอ้อมก็เลยพายนี่มากินนะ
ผมไม่เคยเลยฮะครั้งแรกแล้ว
อ้อมบอกเขาว่าไงจริงๆอร่อยสะใจไหมพี่
สะใจมาก เดี๋ยวเราไปทานอะไรต่อครับพี่อ้อม
อาร์ตครับ
ผม
พี่ไม่ไหวนะไปขยี้วัวดีกว่า
ขยี้วัว
ไปเดินวัวลายไหม
ไป
เพราะว่าพี่กินอีกไม่ได้แล้วพี่พูดจริงอาร์ต
เดินเล่นดีกว่า
พี่ขอเดินดีกว่า
ได้ครับ
วันนี้วันเสาร์ค่ะถ้าวันเสาร์เราจะเดินวัวลายกันเพราะว่าถนนคนเดินเขามีหลายจุดหลายวันถ้าวันเสาร์ต้องเดินวัวลาย
งั้นเชิญเลยครับพี่อ้อม
นะคะ ขอบคุณครับ
นี่คือถนนวัวลายใช่ไหมฮะ
แต่เราจะตายแล้ว
คือทั้งอิ่มทั้งทุกอย่างแต่คือตอนนี้4 โมงเย็นแล้วข้างหลังถ้าคุณ
กลับมาเดินย่อยอ่ะ
ใช่ยังเซ็ตกันอยู่เลยพี่อ้อม
ปกติ4 โมง4 โมงนิดๆเราจะได้เห็นแล้วนะคะว่าถนนวัวลายเนี่ยเขาจะมีคนมาขายของกันเป็นถนนคนเดินนะคะก็จะมีเครื่องเงินมีของขายนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าปรากฏว่า
ครับ
เสร็จไม่เสร็จว่ะ
วันนี้ยังเซ็ตไม่เสร็จแผนที่2ต่อไปเราทำไงดีฮะ
ก็เดี๋ยวเราก็ต้อง กลับไปใช้ชีวิตในโรงแรม
ครับ
หรือ จะไปนั่งร้านกาแฟที่มีล้นเมือง
กาแฟอีกแล้วเหรอพี่อ้อม
ไม่อันนี้
ผมว่าเรา
ปล่อยเวลาทุกคนเป็นอิสระ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเรา
ปล่อยเวลาทุกคนเป็นอิสระแล้วเราไปเจอกันตอนขันโตกอ๋อถามวัยรุ่นดิเข้ามาทำไมวัวลาย
ตัวเอง
ตัวเองมานี่หน่อย
นี่ มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ตัวเองมานี่หน่อย ตัวเองพี่อาร์ตคุยหน่อยนะคุยกับเด็ก
เวลามาเดินที่นี่กันเขาจะซื้ออะไรกันอ่ะ
ส่วนมากเหรอ
จ้ะ
จะเป็นของแบบพวกสร้อยข้อมือ ของจุกจิกของ ใช่ของจุกจิกที่เป็นแบบ
โตอันกี่บาทอะจ๊ะ
แพงไหม
ก็ถ้าเป็นสร้อยข้อมือจะเป็น5 บาทถึง15
เอามี5 บาทได้เหรอ
5บาทมีค่ะ
5 บาท
5 บาทซื้อของได้แล้วเหรอ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ได้สร้อยข้อมือเส้นหนึ่ง
จริงเหรอ
สร้อยข้อเท้าก็มี
สร้อยออกหมายถึงสร้อยเชือกใช่ป่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้า5
มีปลอกคอแม่ตามหายปลอกคอ
บาทเนี่ยสร้อยเชือก นั่นไปร้านสุนัขไหม นั่นไปร้านสุนัข
<laughs> อ๋อครับครับ
อ๋อแล้ว5 บาทนี้ซื้อได้แล้วอย่างงี้เหรอ
ค่ะ
แล้วมันมีอะไรน่าซื้ออีกคะเครื่องเงินเยอะไหมคะถนนนี้
มีเครื่องเงินแต่ส่วนมากจะเปิดเป็นประมาณตอนกลางวันมากกว่าค่ะ
อ๋อเส้นนี้ตอนกลางวัน
กลางคืนจะเป็นพวกของ handmade จะเยอะหน่อย
อ๋อเสถียรทำมือเยอะเนาะตอน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ดึกๆเนาะ โอเค
อะไรนะ
คุณเสถียรทำมือฮะ
ไม่ใช่แล้วล่ะทำมือเฉยๆไหมไม่ต้องคุณเสถียร
ครับ อ๋อครับครับ ครับผม
นะคะอ๋อแล้วถนนมันยาวไหมคะ
สุดเลยสุดเนี่ยค่ะจนถึง สี่แยกประตูหายา
อ๋ออันนี้คือวันเสาร์ใช่ไหมคะถ้าวันอาทิตย์เขาเดินที่ถนนอะไรคะตัวเอง
ค่ะ ท่าแพ
ประตูท่าแพ
ค่ะ
ครับ
แล้วมาเดินบ่อยป่ะคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นปิดเทอม
อ๋อมาเดินตอนปิดเทอม
ค่ะ
นัดหนุ่มมานัดหนุ่มมาเดินงี้ป่ะ
<chuckles> ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้ย
ไม่มี
อ๋อไม่นัดหนุ่มออกสื่อว่ะ
นี่เดี๋ยวไปไหนกันฮะจะไปไหนกัน
เดี๋ยวก็ขึ้นรถกลับบ้าน
บ้านที่ไหนเผื่อผ่านจะได้ไปส่ง
ไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ะ